หนึ่งสอง นั่นเหมือนกันเด้ คุณหลาจะอัดวิดีโอ ลงโซเชียล
เขาดูกล้องดีกว่าเขาดูกล้อง
ใช่ใช่ที่กล้องอะมันมันก็จะมีแขน มันจะเป็น
อากาศร้อนๆครับ วันนี้พามาที่ วัดผาตากเสื้อนะครับ อยู่ที่อำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย อากาศร้อนสุดๆเลย มาเที่ยวชมครับ วัดผาตากเสื้อครับ อยู่สังคมอำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย นะครับ เป็นอำเภอที่ ติดแม่น้ำโขงนะครับ แล้วก็ มองเห็นฝั่งลาวได้อย่างชัดเจน โอ้แต่อากาศมันร้อนสุดๆเลย อันนี้คือผาตากเสื้อครับ วัดผาตากเสื้อ ซึ่งเขาก็จะมีนะครับ เป็น เขาเรียกว่าสะพานกระจกเนาะ ไปกินลมชมวิวดูวิวสวยๆนะครับ ฝั่งของประเทศลาว นะครับ ที่เห็นอยู่ไกลๆนะครับ จะเป็นฝั่งของประเทศลาว แล้วก็ เราจะเห็นนะครับ ฝั่งของไทยก็จะมี หาดนะครับ ก็จะมีหน้าหาดนะครับ สวยงามเลยนะครับ หาดอันนี้เขาเรียกว่าหาด ปากโสมหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจนะครับ เห็นเขาเปิดหาดอยู่นะครับ สงกรานต์นะครับ ก็จะมี กิจกรรมสงกรานต์ของของคนพื้นที่อยู่นะครับ มองไกลๆนะครับ สวยงาม แล้วก็ชายหาดของ ฝั่งโขงนะครับ ก็จะ
อันนี้คือประเทศ
ดูสวยจริงๆนะครับ เหมือนเหมือนเหมือนไป ทะเลเลยนะครับ ตอนนี้น้ำโขงลดเยอะนะครับ ลดลงเยอะนะครับ เราก็จะเห็น ชายหาดนะครับ ชายหาด ของแม่น้ำโขง อันนี้ก็จะเป็น กระจกเป็นสะพานกระจกนะครับ เพื่อที่จะไปกินลมชมวิว
เนี่ย มันต้องได้เสียตังค์ไหมนี่ เนี่ย
อากาศมันร้อนมากเลยครับ ร้อนสุดๆเลย
ถ่ายรูปไปหนูด้วย
อันนี้จะเป็นสกายวอล์กครับ สกายวอล์ก มัน อันนี้มันไม่ใหญ่นะ มันไม่ใหญ่เหมือน มันไม่ใหญ่เหมือนที่เชียงคาน แต่เป็นสกายวอล์กที่เป็นกระจก ซึ่งอันนี้ทำมาก่อนที่เชียงคานนะครับ ขนาดเล็กนะครับ แต่ว่าก็โอเคนะครับ สามารถที่จะไปกินลมชมวิวนะครับ ชมบรรยากาศของประเทศลาวได้นะครับ ที่เห็นไกลๆนะครับ มันจะเป็นประเทศลาวนะครับ เราก็จะมีแม่น้ำโขง กั้นไว้นะครับ จะเห็นว่าตรง แม่น้ำโขงก็จะมีชายหาดนะครับ ผุดขึ้นมานะครับ ให้เห็นนะครับ เนื่องจากว่าแม่น้ำโขงมันลดลงเยอะเลยนะครับ เราก็จะเห็นชายหาดนะครับ บรรยากาศตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ร้อนสุดๆเลยครับ อุณหภูมิน่าจะทะลุสามสิบกว่าไปแล้ว ช่วงเดือนมีนาเมษานะครับ ต่างจังหวัดจะร้อนสุดๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวัดผาตากเสื้อครับ ให้ชมบรรยากาศโดยทั่วไปของวัดผาตากเสื้อนะครับ สกายวอล์กแห่งแรกของประเทศไทยใช่ครับ อันนี้ก็จะเป็นสกายวอล์กนะครับ ถ้าจะเป็นแห่งแรกจริงๆนะครับ เป็นแห่งแรกจริงๆนะครับที่ทำ สกายวอล์กแห่งประเทศไทย ร้อนจังเลย อยู่ที่วัดผาตากเสื้อครับ อำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย เข้าร่มก่อน ร้อนสุดๆเลยตอนนี้ ที่วัดผาตากเสื้อนี่ก็มีต้นไม้เยอะนะ ก็ให้ความร่มเย็นร่มรื่นได้นะครับ แต่จุดชมวิวอะ ตรงที่เป็นสกายวอล์กที่เป็นกระจกอะ มันเป็นพื้นที่โล่ง โหแดดจ้าเลยนะครับ แดดจ้า ร้อนสุดๆ ภายในบริเวณวัดนะครับ จะเห็นต้นไม้เยอะแยะเลยนะครับ ต้นไม้ สร้างบรรยากาศที่ สวยงามร่มรื่นเลยล่ะนะครับ เดินลงไปเรื่อยๆ มีอะไรบ้าง มาสำรวจนะครับ พื้นที่ของวัดผาตากเสื้อ หรือว่าเขาเรียกอีกจุดหนึ่งคือสกายวอล์กนะครับ เป็นสกายวอล์ก แห่งแรกของประเทศไทย เขาพูดว่าอย่างนั้นนะครับ เดินลงมาก่อนครับ เดินลงมาก่อน อันตรายห้ามเข้ามาในบริเวณหน้าผานี้ สงสัยพื้นที่ น่าจะมีคนตกหรือว่าหล่นลงไปนะครับ ก็เลยห้าม มาอยู่มุมนี้นะครับ ได้เห็น วิวของแม่น้ำโขงได้อย่างสวยงามเลย จะเห็นว่าแม่น้ำโขงนะครับ ก็จะ มองเห็น หาดทรายนะครับ เยอะเลยนะครับ เยอะเลย เพราะว่าน้ำโขงลดลง แล้วก็ฝั่งของประเทศลาว ฝั่งของประเทศลาวไม่มี ไม่มีหาดทรายเนาะ ส่วนมากจะมีของฝั่งประเทศไทย ประเทศลาวก็ มีบ้านเรือนนะครับ อยู่ ตาม ริมของแม่น้ำโขง นะครับ ถัดไปก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆนะครับ เป็นพื้นที่ป่าเขา นะครับ แล้วก็จะเป็นท้องไร่ท้องนาซะมากกว่านะครับ ถ้ามองไป นะฮะ ดูประเทศลาว พื้นที่ประเทศลาวจะมี ภูเขามีป่าไม้เยอะเหมือนกันนะ แต่ว่าณปัจจุบันนะครับ ดูส่วนมากก็จะเป็นท้องท้องทุ่งนาเลย <laughs> ท้องไร่ท้องนานะครับแห้งแล้งด้วย มีนาเมษานะครับไม่ว่าไทยหรือลาวนะครับก็จะ พื้นที่ก็จะ แห้งแล้งนะครับ มาช่วงหน้าฝนนะครับน้ำโขงจะเยอะนะครับ น้ำโขงจะเยอะ เออล้นฝั่งด้วยนะครับ มาช่วงนี้จะร้อนจริงๆนะครับอากาศร้อนสุดๆเลย ตรงนี้ห้ามลงใช่ไหมก็ห้ามลง เดินลงไปดูนะครับ จะเป็นอะไรเอ่ย ด้านล่างก็จะเป็น น่าจะเป็นถ้ำนะครับถ้ำ แล้วก็เป็น ผาสูงชันเลยนะครับ เดินลงไปดูนะครับ พื้นทางเดินนะครับเขาก็จะทำ เป็นทาง ทางลาดนะครับ ทางลาดซีเมนต์ เดินลงไปดูนะมีอะไรบ้าง เห็นเขาบอกว่ามีถ้ำนะ อันนั้น จะเห็นประเทศ ต้องเดินอย่างระมัดระวังนะครับเพราะว่า มันเคยมีข่าวนะครับมีนักท่องเที่ยวนะครับ หล่นลงจากตรงหน้าผานะครับ เสียชีวิต มีอะไรบ้างนะ <laughs> ลงไปดูด้วย ผมมาเที่ยววัดป่าตากเสื้อบ่อยนะครับแต่ไม่เคยเดินลงมาด้านล่างนี่เลย ไม่แน่ใจว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ก็ทางเดินที่เรา เดินลงมานะครับ จากบริเวณด้านบนของกุฏินะครับของพระนะครับเดินลงมาก็จะมีบันไดนะครับก็ทำบันไดซีเมนต์ ไปต่อครับไปต่อ โอ้ เป็นอะไรกัน ทางลงลาดชันมากเลย เดินลงไปดูดีกว่านะครับเป็นอะไร ลงไปเลย จะเห็นนะครับว่า มันจะมีหน้าผาสูงชันเลยนะครับจากบริเวณวัดผาตากเสื้อนะ นะครับ ตอนนี้เขาก็ทำทางเดินอย่างดีเลยนะครับเป็นทางเดินซีเมนต์เลยนะครับ เดินลงไปข้างล่างดีกว่านะครับมีอะไรบ้าง ต้องเดินอย่างระมัดระวังนะเนี่ย ดูราวราวจับนะครับ <laughs> สิ้นสุดแค่นี้ ยังทำไม่เสร็จ อืม จุดนี้เป็นอะไร เป็นถ้ำหรือเปล่าครับเนี่ย ไปสำรวจดูนะครับ อยู่ที่วัดผาตากเสื้อนะครับ โห ร้อนเลยครับเดินลงมาข้างบน เดินลงมาจากข้างบนนะครับมา โอ้โห ทางชันด้วย ไปต่อไหมเนี่ย น้ำดื่ม ลงมาด้านล่างนะครับ จะเป็นถ้ำนะครับ จากวัดผาตากเสื้อเราเดินลงมาข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นถ้ำนะครับ เป็นโขดหิน เป็นโขดหินเลยล่ะ เงียบมาก มี มีเราคนเดียวเดินลงมานะครับ <laughs> พระลั่นระฆังแล้วนะครับ บ่ายสามแล้ว เดี๋ยวขึ้นไปทางไหนต่อนะครับ ไปไหนต่อเนี่ย มาวัดนี้บ่อยแต่ไม่เคยมาด้านบนเลยครับ มาถึงแล้วครับ ด้านบนของวัดผาตัก ด้านล่างที่ไม่ใช่ด้านด้านบน มีครูบาศรีวิชัย หลวงพ่อปาน หลวงพ่อเงิน สมเด็จพุทธาจารย์โตนะครับ พรหมรังสี หลวงปู่ทวดนะครับ อันนี้เราเดินลงมา บริเวณด้านล่างของวัดผาตักเสื้อครับ โอ้เหนื่อยเลย ก็จะเห็นเป็นถ้ำนะครับ โขดหินเยอะแยะ มีหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ วัดท่าสูงด้วย ครั้งแรกครับ ครั้งแรก ที่เดินลงมาด้านล่างนะครับของผาตากเสื้อนะครับ ก็จะเป็นโขดหินแล้วก็จะมี มันก็จะเป็นถ้ำแต่มันไม่ใช่ถ้ำใหญ่โตนะครับ ส่วนมากก็จะเป็น หินนะครับที่ยื่นออกมานะครับ เป็นร่มเงา เดินลงมาก็โอเค เดินสะดวกสบายนะครับ ทางเดินก็ทำเป็นเป็นสะพานซีเมนต์คอนกรีตเลยนะครับ สะดวกสบาย เดี๋ยวเราก็จะมาไหว้พระก่อนนะครับ ก่อนเดินกลับขึ้นไป ตอนเดินขึ้นเนี่ยน่าจะเหนื่อยนะ น่าจะเหนื่อย เพราะว่า <laughs> บางจุดก็ทางลาดชันอยู่ เดินลงมาก็จะมาเจอนะครับ พระเกจิอาจารย์ชื่อดังชื่อดังนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ เหนื่อยเลย <laughs> โอเคครับเพื่อนๆ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ เข้ามาให้กำลังใจนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเดินขึ้นก่อน <laughs> เหนื่อยแล้วทีเนี้ย <laughs> เดินลงโอเค ตอนนี้เดินขึ้นมันต้องเหนื่อยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ